โอเคครับ เมื่อเราได้รู้จักเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เตรียมสภาพแวดล้อมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดู ในส่วนของการสร้างตารางนะครับ ในฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งใครยังไม่เคยสร้างตารางในฐานข้อมูลโดยใช้ MySQL เนี่ยก็อาจจะกลับไปย้อนดูนะครับ คอร์สนะครับคอร์สของSQL นะครับที่อยู่ในเว็บ codingthailand.com ได้นะครับ พอมาในคอร์สนี้นะครับ ผมก็คงจะไม่พามาพิมพ์นะ ก็คงจะพาใช้นะครับ ก็ให้เราใช้ตัว phpMyAdmin นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับบริหารจัดการฐานข้อมูล MySQL นะครับแบบ GUI นะครับ ก็คือเราไม่ต้องพิมพ์ command line ละนะครับ เราคลิกอย่างเดียวเลยนะครับ หรือใครจะใช้เครื่องมืออื่นก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เราก็เปิดใช่ไหมฮะตัว Uniserver Controller ขึ้นมานะครับ ตามนี้นะฮะทุกอย่างก็ต้องรันเป็นสีเขียวหมดนะครับ แล้วก็กดที่ phpMyAdmin นะครับ ถ้าใครใช้นะครับ ตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นก็พิมพ์ localhost นะครับ พิมพ์ตัว localhost นะครับ slash phpMyAdmin ได้ นะครับ โอเค ผมก็กดเลยนะครับ เขาก็จะพาเข้าสู่หน้าจอของ phpMyAdmin นะครับเดี๋ยวเรามาสร้างฐานข้อมูลกันเลยนะครับ ก็คลิกที่ new นะครับ สร้างฐานข้อมูล ผมสมมุติผมทำ e-commerce ชื่อว่า ecomdb ละกัน นะครับ ตัว collation ผมก็เลือกเป็น UTF นะครับ UTF-8 นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเก็บภาษานะครับ ในตัวฐานข้อมูลนะครับ ซึ่ง UTF-8 ก็ support นะครับ หรือว่ารองรับ นะครับ ได้หลาย ๆ ภาษานะครับ รวมทั้งภาษาไทยเราด้วยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น UTF-8 General CI นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้รองรับภาษาด้วยนะครับ โอเค รหัสภาษาเรียบร้อยนะครับ ก็กด create นะครับ เราก็จะได้ตัว ฐานข้อมูลมาแล้วนะครับ ชื่อว่า ecomdb อันนี้ช่วยกันจำด้วยนะครับ ผมก็กดไปที่ฐานข้อมูลเนี่ย มันก็จะมี ให้เราสร้าง table ได้เลยนะครับ สมมติผมจะสร้างสัก 2 table นะครับ table แรกชื่อว่า เป็น product type นะครับ ซึ่งเป็น ตารางที่เราจะเอาไว้เก็บ นะครับ ตัวประเภทสินค้านะครับ ผมก็ใส่คอลัมน์เป็น 2 คอลัมน์นะครับ ก็กด go นะฮะ ตัวแรกนะครับ คอลัมน์แรกผมก็จะตั้งชื่อว่า pt_id นะครับ เอาไว้เก็บ นะครับรหัสนะครับ รหัส ประเภทสินค้านะครับ ก็ให้เป็น int นะครับ ให้เป็น int ก็คือเป็นตัวเลขนะครับ ขนาดสัก 3 ก็พอละนะครับ 3 หลัก นะครับ เป็นตัวเลข 3 หลัก นะครับ ตัว attribute นะครับ ผมเลือก unsigned ก็คือ เราไม่อยากให้มันติดลบนะครับ คือให้เป็นบวกนะครับ ผมเลือกตัวนี้ให้เป็นคีย์หลักนะครับ เป็น primary key นะครับ แล้วให้มัน auto increment นะครับ ก็คือให้มัน เวลาที่เราเพิ่มข้อมูลเนี่ย มันก็จะรัน เลขนะครับ ให้เราอัตโนมัติก็คือ 1 2 3 4 5 นะครับ ก็คือเราใช้ ให้ติ๊กถูกตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากรันเลขอัตโนมัตินะครับในที่นี้ผมติ๊กนะ ชื่อประเภทสินค้านะครับ ผมก็บอกว่าเป็น pt_name นะครับ เป็นชื่อก็ต้องเป็นวาชาใช่ไหมครับ ตัวนี้ ก็คือเป็นตัวอักษรนะครับ ขนาดผมสัก 50 ก็พอละนะครับ 50 ตัวอักษรก็น่าจะพอเก็บนะครับ ประเภทสินค้าก็เก็บอะไร เช่นเสื้อผ้าผู้ชาย เสื้อผ้าผู้หญิง ขายเครื่องดื่มอะไรก็ว่าไป เสื้อผ้าเกาหลีอะไรนะครับแล้วแต่เราจะ เก็บนะครับ อันนี้ก็ดูให้พอแล้วกันนะครับ ขึ้นอยู่กับระบบของเรา นะครับ โอเค อื่นๆก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ นะครับ ถ้า ตัวตารางเรานะครับ มีการใช้ foreign key นะครับ เกิดขึ้นนะครับ มีการใช้ foreign key ตัว storage engine ตรงนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น InnoDB นะครับ เพื่อที่จะ support ตัว foreign key นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น InnoDB ได้นะฮะ ถ้าใครอยากทำ foreign key นะครับ โอเคผมเปลี่ยนไว้แล้วกัน เผื่ออนาคตอยากใช้นะฮะ ก็กด save แค่นี้เราก็ได้ 1 ตารางมาแล้วครับ เป็นตารางประเภทสินค้า คราวนี้สร้างอีกตารางหนึ่งครับ ผมกด new ที่ด้านซ้ายนะ ก็คือเป็นตาราง product ครับ ก็คือตารางสินค้าเลย ครับ ตารางสินค้าผมขอเพิ่มเป็น อีกกด go นะครับ คือเพิ่มคอลัมน์นะครับ อีกคอลัมน์หนึ่งแล้วกัน นะครับ โอเคครับ ตัวแรกนะครับให้เป็น pro id นะครับ pro id ก็คือรหัสสินค้านะครับเป็น int นี่แหละ ครับให้สัก 5 หลักแล้วกัน นะครับ เป็น unsigned ก็ได้นะครับ unsigned นะครับ หรือใครอยากเลือก unsigned zero field ก็ได้นะ ก็คือ ให้เติม0เข้าไปข้างหน้าด้วยนะครับ เช่น 1 ก็เป็น 00001 อย่างเงี้ยนะครับแต่ผมเอา unsigned เฉยๆนะ ใครอยากลองก็ได้นะครับ index เป็น primary key นะครับ ตัว auto increment เหมือนกันดีกว่านะครับ ได้เลย แล้วก็ เป็นชื่อสินค้านะครับ pro_name นะครับ เป็น วาชาก็คือเป็นตัวอักษร นะครับ ตัวอักษรเอาสัก 120 ไปเลยแล้วกัน เผื่อชื่อสินค้ามันยาวนะครับ แล้วก็ เผื่อไว้นะครับอื่นๆผมไม่เซตนะ ตัวถัดมาเป็น pro price นะครับ ก็คือราคานะครับ ราคาสินค้า ราคาสินค้านะครับ ถ้าร้านเราขายที่มีจุดทศนิยมด้วยก็ควรเผื่อไว้นะครับด้วยนะฮะ ถ้าจุดทศนิยมนะครับ เราจะต้องเลือกนี่ก็มีให้เลือกอยู่ราวๆ4อันเนี่ยนะครับ มี decimal float double นะครับ ก็คือเป็น เราสามารถเลือกนะครับ ตัวราคานะครับ เป็นทศนิยมก็เช่นเป็นสตางค์ใช่ไหมเช่น 75 สตางค์ 25 สตางค์ก็คือ มีทศนิยม 2 หลัก ครับผมขอเลือกเป็น decimal แล้วกันนะครับ ก็คือมีขนาดสัก 10 หลักนะครับ คอมมานะครับ คอมมา2ก็คือมี ขนาดทั้งหมดนะ10 หลัก นะครับ แล้วก็มีทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นที่ใช้จริงๆนะ ก็คงจะเป็น 8 หลักใช่ไหมฮะ8บวก2ก็ เท่ากับ 10 นะครับ ทั้งหมด 10 หลักนะทศนิยม 2 ก็จะเหลือแค่ 8 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆว่าเราเก็บพอไหมนะว่าราคาสินค้าเราถึงหลักล้าน 10 ล้านไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องดู ระบบของตัวเองด้วย นะครับ โอเคนะครับ อีกตัวหนึ่งขอเป็นวันที่ด้วยแล้วกันก็คือ pro date add นะครับ ก็คือเป็นวันที่เราเพิ่ม สินค้าตัวนี้เข้ามาในระบบ นะครับตัวนี้ผมเลือกเป็น วันที่นะครับ ก็คือเป็น date นะครับ วันที่ไม่มีความกว้างนะครับ ก็คือเราว่างไว้เลย นะครับโอเค สุดท้ายครับก็คือสินค้าชนิดนี้นะสินค้าตัวนี้ นะครับ มีประเภทสินค้าอะไรนะครับ ซึ่งผมจะ มี field ที่เอาไว้เชื่อมกันกับ Product Type ตรงนี้ นะครับ เชื่อมไปที่ primary key ของ Product Type นะครับ แต่ผมจะไม่ได้สร้าง foreign key นะฮะ ถ้าใครสร้าง foreign key อาจจะต้องพิมพ์คำสั่ง SQL เอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ pro สิตอนนั้นจะเป็นตั้งชื่อให้เหมือนกันแล้วกัน ผมตั้งเป็น ptid เป็น int นะครับ ขนาด 3 นะครับ ก็คือให้กำหนดให้ตรงกันกับตัว product type นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่า สินค้าชนิดนี้นะครับ มีประเภทสินค้าเป็นอะไรบ้าง นะครับ โอเคนะครับ Storage Engine ผมเลือกเป็น InnoDB เผื่อไว้อนาคตเผื่ออยากเพิ่ม นะครับ หรือแก้ไขนะเพิ่มตัว PTID เป็น foreign key จริงๆนะครับ ที่เชื่อมกัน นะครับ โอเค ผมกด save นะครับ ตัว phpMyAdmin ก็จะสร้างนะครับตารางให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เรียนคอร์สนี้ก็สร้างตารางตามผมได้เลยนะ แต่อย่าพิมพ์ผิดนะครับ ก็ดูดีๆนะครับ เราก็จะมีหนึ่งคือนะครับตาราง product type ผมกดที่ structure นะดู ตัว structure นี้ก็เอาไว้ดู ตัวโครงสร้างนะครับ เช็คดูให้เหมือนกันนะครับ browse ตัวนี้เอาไว้ดูข้อมูลนะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ กับตาราง product นะฮะ ตอนนี้เรามี 2 ตาราง ผมก็คลิกที่ structure นะฮะ ก็เอาไว้ดูโครงสร้างนะครับ ตามนี้ โอเคนะครับ ก็ลองเช็คดูนะฮะ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ กระบวนการ นะครับในการ สร้างตารางนะครับ โดยใช้ phpMyAdmin นะครับ อ่ะก่อนจบเดี๋ยวผมลองให้เราลองเพิ่มประเภทสินค้าก็ได้นะครับ ตรงนี้ ตรง product type นะครับ หรือหมวดสินค้านั่นแหละ ลองเพิ่มโดยใช้ phpMyAdmin ดูนะครับ ใครอยากพิมพ์คำสั่ง insert ก็ไม่ว่ากันนะครับ ผมกดที่ insert นะครับอลองดูลองดู สมมุติเป็นหมวดสินค้า นะครับ ถ้า PTID เป็น auto increment นะครับ เราก็ไม่ต้องกรอกเลข1ก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะกรอกให้เอง คือมันจะเพิ่มให้เราเองนะครับ แล้วก็กรอกเฉพาะ ตัวชื่อหมวดสินค้าก็ได้นะครับ สมมติผมเอาเป็นประเภทเสื้อผ้า นะครับ ลองเพิ่มดูนะครับ ตัว แถวที่2ผมเป็นกางเกงนะครับ ผมเพิ่มหมดผมก็กด go เลย นะครับ เราก็จะได้ 2 แถวมานะครับ กดที่ browse นะครับ ดู ข้อมูลอ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เราเพิ่มเข้าไปโดยใช้ phpMyAdmin นะครับ ก็คือเราค่อยไปดูอีกทีนะ ค่อยไปดูคอนเซปต์อีกทีว่า ถ้าเราเขียน PHP เนี่ยนะครับ เราจะเพิ่มข้อมูลแบบนี้ได้ยังไง นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นคลิปที่เราต้องติดต่อฐานข้อมูลละนะลองเขียน PHP ติดต่อ MySQL ลองดู นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ